ถึงจะโกรธไม่พอใจขนาดไหนก็ฆ่าพ่อ ไม่ได้ ฆ่าแม่ไม่ได้ ถ้าไม่เห็นว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็อาจจะฆ่าไปแล้วก็ได้ นี่คือเคยเป็นพ่อเป็นแม่คนมา แต่มันไม่ทันกัน เมื่อเราใหญ่มาลูกไม่ฟังคำเราจึงคิดเห็นใจพ่อแม่ของเราที่ตายไป เลยเป็นกรรมเป็นเวรกันต่อๆมา คนเรามันก็อยู่ได้เพราะการเคารพคารวะ ให้มีความอดกลั้นต่ออารมณ์ เมื่อพ่อแม่บอกลูกไม่ฟังก็คิดเห็นว่า เราแต่ก่อนเคยเป็นเด็กน้อยมาใหญ่มามันไม่ค่อยรู้จักหรอก แน่ ต่างคนต่างวาง ลูกเข้าใจว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามามันก็อ่อนลง สบาย ก็เลยระบายออก คารโวจะนิวาโตจะการเคารพซึ่งกันและกันทั้งพ่อแม่ลูกและหลานนี้ แม้จะไม่เข้าใจกันก็อยู่กันไปได้ เพราะความเคารพคือธรรม ฉะนั้นหลักธรรมนี่แหละ เป็นข้อสังเกต เป็นความผูกพันของเราทั้งหลายไม่ให้แตกแยกกันได้ การที่เราแต่งงาน กราบเรียนครูบาอาจารย์มาอันนี้ก็เป็นเบื้องแรกที่เราจะตั้งชีวิตแต่ก่อนเคยเป็นลูกคนบัดนี้มาตั้งตัวเป็นพ่อคนแม่คน เราเป็นลูกคนมันไม่ยากหรอก เรือนรั่ว ไม่ใส่ลูก แต่มันรั่วใส่พ่อใส่แม่เนี่ย เงินไม่มีขาดเงิน มันก็ไม่ถึงลูกแต่มันถึงพ่อกับแม่ มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นการแต่งงานนี้เป็นต้นทำให้มันเป็นมงคลทำให้มันดีจึงจะจัดว่าเป็นวิวาหะมงคล ตีหม้อไม่ให้แตก ลูกเกิดมาพ่อแม่ก็รับผิดชอบตัวเองไม่รู้อะไรเป็นภาระของพ่อแม่ทั้งนั้น มันอยากจะถ่ายก็ถ่ายเลย มันอยากจะวิ่ง วิ่งตามเรื่อง เราก็ต้องตามเก็บตามรักษาทุกอย่างนี้เรียกว่าครัว จนกว่ามันจะโตขึ้นมาเราก็ยิ่งรักมัน มันยิ่งร่าเริงบันเทิงมันยิ่งไม่ฟังคำพ่อคำแม่ไปตามเรื่องราว สองตายายอยู่กับบ้านก็บ่นกันฟังลำบากไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันยุ่งตลอดเวลา โยมก็คงจะมีกันบ้างแล้วนะ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ คงจะมีครอบครัวมาบ้างแล้ว วันแต่งงานมีคนนิมนต์เอาอาตมาไปเทศไม่รู้จะเทศอะไรก็มีแต่เรื่องยุ่งๆทั้งนั้น จะเทศระวังนะระวังอะไร ไม่รู้ละให้ระวังก็แล้วกันระวังครอบระวังครัวระวังให้ดี รักกันแสนรักมันก็เกลียดแสนเกลียดใหม่ๆก็ยังชั่วหน่อยอายุ 50-60 ปีสองตายายพูดกันไม่ค่อยเข้าหูกัน ยายพูดทางนี้ ตานั่งฟังอยู่ทางโน้น อยากจะโยงม่านกั้นเสียแล้วเพราะอะไรเพราะครอบครัวนี้พูดไม่ค่อยเข้าใจกัน เมื่อมีครอบครัวมีลูกมา บางคนรักมันดุมันบางคนรักมันดุมันไม่ได้กลัวเกรงใจอันนี้ก็คนละเรื่องและคนละอย่างกัน ลูกหลานเกิดมาพระพุทธองค์สอนว่าอย่าให้รักมัน อย่าให้เกลียดมันจะทำอย่างไร เรามีปัญญาไหมบางคนสอนนิดๆมันก็ดีบางคนสอนดีมันก็ไม่เอา ต้องว่าต้องแข็ง แต่พระพุทธองค์ท่านสอนว่า ถ้าเราจะทำอันใดสักอย่างหนึ่ง ให้เราทำความเข้าใจ ในใจของเราว่าเหมือนกับช่างหม้อตีหม้อ ตีหม้อทั้งวันแต่ในใจของช่างหม้อเขาว่า ไม่ให้หม้อแตก เขาจะตีหม้อให้เป็นหม้อเข้าใจไหม เราดุลูกหลานก็เหมือนกันดุเพื่อความหวังดีอย่าให้เขาเป็นทุกข์เราก็อย่าเป็นทุกข์ถ้าเราทำให้เขาเป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ เราทุกวันนี้มันจะโศกจะโกรธจะโมโหก็เพราะความเห็นอย่างนี้ ให้รู้ไม่ใช่ว่าไม่ให้รักให้รู้จักความรักไม่ใช่ว่าไม่ให้เกลียดให้รู้จักความเกลียดอย่าให้เราเป็นทุกข์ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นปลาในหนองก็กินได้ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นสิบัวก็ช้ำน้ำก็ขุ่นปลาในหนองก็ตายเรียกว่าทุกข์ตลอดเวลา ท่านจึงให้รู้จักอย่างนั้น จะเป็นอย่างไรก็อย่างนั้นนี่เรียกว่าครอบครัวเคยอ่านไหมครอบครัวมันเป็นอย่างนี้ แต่มันก็จำเป็นต้องครอบจำเป็นต้องครัว อย่างอาตมาเนี่ยมีครอบครัวเหมือนกัน ไม่มีอยู่ในบ้านมันมีอยู่ในวัด ลูกเยอะ เราลองดูซินี่ก็ครัวใหญ่เหมือนกันนี่ระวังให้ดี อาตมาตีมันด้วย ตีให้มันแหลกพยายามตีไม่ให้หม้อแตก ตีให้เป็นหม้อ นี่สอนคนไม่ให้เขามีทุกข์ เราก็ไม่ให้มีทุกข์สอนเขาด้วยสอนเราด้วยคลอกันไป บางคนก็สอนแต่คนอื่นเหมือนแม่ครัวไปล้างจาน เห็นจานสกปรกก็เอาไปล้างให้มันสะอาด แต่ใจขุ่นมัวหน้าบูดหน้าเบี้ยว บนปัดปาด แกก็ถูเช็ดจานให้มันสะอาดแต่ใจสกปรกแกไม่มองดูใจ น่าสงสารทำให้ใจสกปรกแต่จานสะอาด เอาอย่างนั้นไหม ระวังเน้อ บางทีก็จับไม้กวาดกวาดบ้านเด็กมันทำเปื้อนมันไม่รู้จักก็บ่นไปเถอะ คนแก่น่ะบ่นไปบ่นไปแต่ก็กวาดในบ้านสะอาดแต่ใจเจ้าของไม่ได้กวาดเป็นทุกข์ตลอดเวลา โยมผู้หนึ่งถามแทรกขึ้น อันนี้ถ้าทำไปเรื่อยๆประเดี๋ยวเด็กก็จะไม่ทำสิคะอ้าวไม่ใช่อย่างนั้น นี้ต้องให้โยมมีปัญญา จะทำอย่างไรเด็กจึงจะกวาด เมื่อเด็กไม่กวาดจะทำอย่างไร เราจะไม่เป็นทุกข์ สอนให้ไปด้วยกันทั้งสองคน เด็กก็ว่าอย่าให้เป็นทุกข์เราก็อย่าให้เป็นทุกข์เราต้องมีอุบาย ก็ว่าไปอย่างนั้นอันนี้พระท่านสั่งสอนให้รู้จัก ท่านสอนให้รู้ ให้รู้ครอบครัวเข้าใจไหม ถ้าอ่านครอบครัวไม่ออกอย่าเพิ่งไปแต่งงาน จะวุ่น เอาจำไว้ให้ได้จำไว้ ลูกหนูไม่สู้ เคยมีโยมมาร้องเรียนกับหลวงพ่อว่าลูกหลานมันไม่กระตือรือร้นไม่รู้จักอยากได้อยากดีกลัวมันจะเอาตัวไม่รอดหลวงพ่อช่วยสอนให้ดิฉันด้วย หลวงพ่อตอบว่าอาตมานั่นก็คิดผิดเหมือนกันเหมือนหนูมันอยู่ในรู ตอนลูกยังเล็กๆพ่อแม่ก็หาเหยื่อมาเลี้ยงแต่พอลูกโตแล้วมันก็หาเลี้ยงลูกมันอยู่หรือเปล่า มันไปเที่ยวขุดรูให้ลูกมันอยู่หรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้น ลูกหนูมันก็ไปขุดรูของมันเองทั้งนั้นลูกหลานเขา ก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นเท่าที่เห็นเห็นบางทีพ่อแม่ตายแล้วลูกหลานเขาร่ำรวยกว่าพ่อแม่เสียอีกอย่างนี้ก็มี อาตมาจึงว่าเราควรคิดผ่อนสั้นผ่อนยาวเอาไว้มากๆจิตใจจะได้สบาย ปลอบใจแม่วันหนึ่งโยมผู้หญิงไปกราบหลวงพ่อเขาเศร้าโศกเสียใจมากเพราะลูกชายอายุเพียง18ปีเสียชีวิตอย่างกระทันหันในต่างประเทศ หลวงพ่อปลอบใจว่าการเสียลูกไปมันเป็นเรื่องใหญ่ของคนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดอันนี้เป็นเพราะอะไร มันก็คล้ายกับโยมนั่งหลับตาอยู่เฉยๆงูเลื้อยเข้ามาตรงนี้โยมก็ไม่เห็น ถ้าโยมไม่เห็น โยมก็ยังไม่กลัว ท่านมันมาถึงนี้แล้วโยมเห็นโยมก็กลัวอย่างเต็มที่ โดดหนีเลยทีเดียว นี่คือจิตใจโยมที่รักลูกนี่นะ แหม เอามาไว้เมืองนอกก็รัก อยู่ที่บ้านก็รักอยู่ที่ไหนก็รักมีแต่รักอย่างเดียวเลยนะ ความรู้เท่าไม่มี เมื่อหากว่ามาสูญเสียไปด้วยที่ว่าเรารักมันมากอย่างเดียว ไม่มีปัญญาพิจารณามัน ความสูญเสียเพราะความรักนั้น มันเหมือนกับเราตายไปแล้ว 90% เสียหายหมด จับอะไรไม่ถูก ทีนี้ถ้าหากว่าเราได้ทำกรรมฐาน ได้ฟังธรรมะ คล้ายๆกับเรานั่งอยู่ที่นี่ เห็นงูเห่ามันเลื้อยมาเท่านั้น มันเป็นอสรพิษก็จริง เราได้เตรียมตัว เราไม่กลัวมันก็ได้ บางทีเราไล่มันกลับไปก็ได้ เราไม่ไล่ เราหลีกไปเสียก็ได้ ถึงมันมีพิษอยู่มันก็กัดเราไม่ได้ เมื่อมันไม่กัดเรา เราก็ไม่ได้รับพิษ ถ้าเรารู้ว่า นี่ลูกเราก็จริงนะ จริงโดยสมมุตินะ นี่มันอาศัยภพชาติเกิดกับเรา ความดีความชั่วเป็นของเขาเองต่างหาก จะมีอายุยืนก็ของเขา จะมีอายุสั้นก็ของเขา เราอาศัยภพชาติให้เขามาเกิดเท่านั้น ถ้าเราเห็นอย่างนี้ เราไปนั่งที่ไหนเราก็คิดได้สบาย ที่เราจะเข้าไปละ อย่างมากก็เห็นว่า นี่มันเป็นของไม่แน่หรอก สมมติว่าลูก เมื่อคิดถึงลูกเมื่อไร ความคิดถึงลูกเกิดขึ้นมาเมื่อไร เรียกว่าเป็นอนิจจัง แต่มันไม่แน่ เมื่อรักมันวันนี้ พรุ่งนี้เกลียดก็ได้ มันเกลียดแล้วมันก็รักก็ได้ มันอยู่กับเราเดี๋ยวนี้ ปีหน้ามันจากเราไปก็ได้ ถ้าเราคิดอยู่อย่างนี้เรียกว่า เราภาวนาอยู่ นี่เป็นการภาวนาแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งหลับตาอย่างเดียวเป็นภาวนา เรามีความรู้อย่างนี้มันเป็นปัญญาแล้ว คำแนะนำในการแบ่งมรดก อุบาสิกาผู้มีอันจะกินคนหนึ่งเล่าว่า สมัยก่อนดิฉันคิดว่าจะแบ่งมรดกสมบัติให้ลูกๆ คือไร่นาที่มีอยู่ ดิฉันก็ไม่คิด กว้างไกลไปอย่างอื่น เพียงแต่คิดว่าจะมอบสมบัติทุกอย่างให้ลูกหมด ในเมื่อเราแก่เฒ่าชราลง ก็จะได้อาศัยพึ่งพาลูกหลาน ดิฉันคิดอยู่ในใจคนเดียว แต่หลวงพ่อท่านคงรู้ ท่านได้เตือนว่า จะแบ่งสมบัติให้ลูกหลาน ก็ให้พิจารณาดูดีๆ ถ้าจะมอบให้เขาหมดทุกอย่าง ก็อาจจะไม่ดีนะ บางที ลูกผู้ที่ไม่รู้จักอุปการะคุณของบิดามารดา เขาก็จะทอดทิ้งเรา ไม่เลี้ยงดูเราก็ได้ ในเมื่อเราแก่ชราไป ก็จะไม่มีที่พึ่ง ฉะนั้นจึงควรแบ่งไว้อีกส่วนหนึ่งเป็นของเรา ลูกหลานเขาจึงจะเลี้ยงดู ในเมื่อเขาเห็นว่าเรายังมีสมบัติอยู่บ้าง โดยเขามีความหวังว่าจะได้สมบัติเหล่านั้น เขาจึงจะอุปการะเลี้ยงดูเราด้วยดี ก็เปรียบเหมือนท่อนไม้ผุที่มันไม่มีเห็ดขึ้น จะไม่มีใครสนใจที่จะมาเหลียวแลเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ดิฉันได้พิจารณาดูตามที่ท่านพูดก็จึงได้คติข้อคิดขึ้นมา ต่อมาเมื่อแบ่งมรดกดิฉันก็เหลือไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เห็นเป็นความจริงตามที่ท่านพูดไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ท่านคงจะรู้ล่วงหน้า ท่านจึงได้บอกเตือนสติดิฉันอย่างนี้ ทำให้ดิฉันมีความเคารพศรัทธาท่านยิ่งขึ้น ก็จึงได้พยายามรักษาศีลภาวนาเพื่อสะสมความดีให้มากตามที่ท่านสอน ธรรมะปฏิบัติ หลวงพ่อสอนญาติโยมว่า หน้าที่ของฆราวาสไม่ได้อยู่ที่การทำบุญสุนทานอย่างเดียว แต่ควรที่จะมีการฝึกอบรมจิตด้วย เพราะธรรมะไม่ใช่ สิ่งที่อยู่ อื่นไกล ไม่ได้อยู่กับพระไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ ธรรมะเป็นความจริงสำหรับทุกสิ่งที่มีชีวิต และการพ้นจากทุกขั้นอันเกิดจากการเข้าถึงธรรมะนั่นเอง การปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติที่จิตใจ หากคนเรายังมีอาการเคลื่อนไหวแล้วก็หายใจอยู่ ยังรู้จักเย็นรู้จักร้อน รู้จักชอบรู้จักชังก็ยังพอปฏิบัติได้ เพราะธรรมะนั้นก็เกิดอยู่ที่กายใจของเรานั่นเอง อย่าเข้าใจว่าธรรมะนั้นห่างจากเรามันอยู่กับเรานี่แหละ เป็นเรื่องของเราทั้งหมด ธรรมะนี้ ลองดูซิเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ เดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวไม่พอใจบ้าง เดี๋ยวโกรธคนนั้นบ้างเดี๋ยวเกลียดคนนี้บ้าง ธรรมะทั้งนั้นแหละโยม การสอนอย่างนี้ทำให้ฆราวาสหลายคนได้สำนึกในการเป็นชาวพุทธของตนเป็นครั้งแรก อุบาสิการัญจวนได้เล่าถึงตัวท่านเองว่า เมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นพุทธบริษัทคนหนึ่งนะคะ เป็นมานานแล้วก็เหมือนพุทธบริษัททั้งหลายคือว่าทำบุญฟังเทศใส่บาตรรับศีลอะไรทำนองนี้ แล้วก็คิดว่านั่นแหละพอแล้ว ไม่เคยคิดว่าการเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงมันต้องเป็นมากกว่านี้ จนกระทั่งได้มาฟังธรรมที่หลวงพ่อเทศเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พุทธบริษัทควรทำที่สุดนี้ก็คือ การปฏิบัติที่จิต และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านปรารภมากที่สุด หลวงพ่อให้ความหมายของธรรมะไว้ว่า เราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทซึ่งมาจากทิศใดๆก็ตาม เมื่อเรียกว่าปฏิบัติธรรมนั้น จะหมายถึงอะไรก็ควรที่จะรู้ ธรรมะคืออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะไม่เป็นธรรมะนั้นไม่มี มันเป็นธรรมะหมดทุกชิ้นทุกส่วนไม่มีสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า พระพุทธเจ้าท่านให้ปฏิบัติเพื่อรู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมีอยู่ในตัวเรา ซึ่งมีอยู่ในตัวและนอกตัวเรานี้เอง นี้เรียกว่าธรรมะ และธรรมะก็คือสภาวะธรรมที่ทรงตัวไว้ทั้งในกายของเรา ทั้งในใจของเรา นี่คือธรรมะ และธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ก็จะปฏิบัติอย่างไร มันจึงจะถูกทาง การที่รู้เรื่องของธรรมะทั้งหลายก็คือต้องรู้เรื่องของตัวเอง ถ้ารู้เรื่องของตัวเราเองก็จะรู้เรื่องธรรมะ เพราะธรรมะอยู่กับตัวเรา ธรรมะก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง เรื่องของธรรมะนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็เกิดขึ้นมาอีก ถึงพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ มันก็เป็นอย่างนี้ ถึงจะไม่ตรัสรู้ธรรมะก็เป็นอย่างนี้ ธรรมอันนี้มันไม่สูญไปจากโลก มันตั้งอยู่ในโลกนี้เอง ฉะนั้นธรรมจึงไม่ใช่เรื่องที่จะสูญหาย เครื่องตรัสรู้ยังตั้งอยู่ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ยังอยู่ ที่เราทั้งหลายจะไม่ได้บรรลุธรรม ก็เพราะเรานั้นยังย่อหย่อนกันมาก ย่อหย่อนในการประพฤติปฏิบัติ ชาวบ้านบางคนมาบ่นกับหลวงพ่อว่าตัวเองไม่รู้หนังสือ ภาวนาไม่เป็น หลวงพ่อสอนว่าจะต้องไปรู้หนังสือทำไม เอามือไปจับไฟมันก็ร้อน จับน้ำมันก็เย็น แค่นี้ก็รู้ไหม ถ้ารู้แค่นี้แล้วก็ภาวนาได้แล้ว คำว่าภาวนาน่ะเป็นภาษาพระ ภาษาของคนเราก็ว่าพิจารณา ให้เรารู้จักอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาเท่านั้นแหละ ความโกรธเกิดขึ้นมาเราก็รู้ ความโลภเกิดขึ้นมารู้ไหม โกรธแล้วมันเป็นอย่างไร โลภแล้วมันเป็นอย่างไร ก็พิจารณาดูเท่านั้นเอง จะไปทำยังไงอีกล่ะ ภาวนา สตินี่แหละ ภารกิจ ในเบื้องต้นของการประพฤติปฏิบัติคุณธรรมที่หลวงพ่อย้ำมากที่สุดคือสตินั่นเอง ซึ่งตรงกับพุทธพจน์ว่า ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย